เลิกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะทำยังไงดีนะคะทำไมถึงเลิกไม่ได้สักทีนะคะ หลายคนแบบมีปัญหามากๆเกี่ยวกับแบบทำไมถึงแบบผัดวันประกันพรุ่งคำว่าผัดวันประกันพรุ่งบางคนแบบเป็นบางเรื่องนะแบบเช่นเรื่องแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยหรือว่าผัดวันประกันพรุ่งเรื่องแบบว่าเหมือนไปซื้อหนังสือมาแต่ว่าแบบไม่อ่านสักทีแบบกองหรือดองไว้หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องแบบการที่จะเปลี่ยนตัวเองทานของมีประโยชน์ วันนี้นะคะเดียนะคะจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ เทคนิคนะคะ ที่เราอยากจะแบบเลิกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แต่ว่าวิธีพวกนี้นะคะ เดียได้มาจากแบบหนังสือหลาย ๆ เล่มนะคะ ที่เดียอ่านนะคะ แล้วก็หนังสือหลาย ๆ อย่างหนังสือพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งแบบไม่ได้มาจากเล่มใดเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือเหมือนแบบเอามาจากหลาย ๆ เล่มที่เดียอ่านแล้วเดียก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ ข้อที่1นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะแบบเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมหมายความว่าสมมติเดียยกตัวอย่างเฉยๆนะคะว่าแบบบางคนเนี่ยแบบอยากจะออกกำลังกายมากเลย แต่ว่าผัดวันประกันพรุ่งกับการออกกำลังกายแบบไม่ยอมออกกำลังกายสักทีนะคะ เดียอยากจะแนะนำนะคะ ให้เตรียมความพร้อมหมายความว่าแบบไปเตรียมพวกแบบชุดออกกำลังกายนะคะ แล้วก็แบบรองเท้าที่จะใช้ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าถ้าใครจะเล่นโยคะแบบคือเหมือนกับว่าแบบตั้งใจแล้วจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่แบบเล่นโยคะอะไรเงี้ยก็เตรียมเสื่อโยคะนะคะ เตรียมวางไว้ชัดเจนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนโน้ตเวลาไว้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะเริ่มออกกำลังกายกี่โมง จะต้องเป็นเวลาที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เลิกชัดเจนนะคะ โดยที่นะคะทำไมถึงบอกต้องเตรียมความพร้อม คือบางครั้งเวลาเราเห็นสิ่งนั้นอะที่เราเตรียมไว้อะมันจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งแน่นอนนะคะ หรือถ้าใครชอบผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องการอ่านหนังสือนะคะ แบบเหมือนอยากจะอ่านหนังสือมาก หรืออยากจะพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ แต่เราชอบผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ ที่เรารู้ว่ามันมีประโยชน์ แต่ว่าเราแบบชอบที่จะแบบผัดไปเรื่อยๆ ให้เรานะคะเอาหนังสือเนี่ยทั้งหมดเลยของเราที่เราอยากจะอ่านวันไหน เช่นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแบบเรื่องแบบ ที่เราอยากจะพัฒนาใหม่ๆ เอามาวางไว้บนโต๊ะหรือข้างๆเตียงก็ได้นะคะ วางแล้วก็เตือนตัวเองไว้นะคะ โดยการเขียนโน้ตไว้เหมือนเดิมค่ะว่าเวลากี่โมงจะอ่านนะคะนั่นนะคะมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งนะคะ การที่เราเลิกผัดวันประกันพรุ่งอ่ะเราต้องใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราชอบผัดวันประกันพรุ่งอ่ะมาคิดดูให้ดีๆว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ ก็คือเตรียมทุกอย่างที่เราต้องการเอาไว้ หรือถ้าใครชอบผัดวันประกันพรุ่งเรื่องการทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แนะนำง่ายๆเลยค่ะ โอ้ย แนะนำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือให้ไปหานะคะ ของที่เราจะกินทุกอย่างค่ะที่แบบมีประโยชน์ทุกอย่างที่เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นนะคะ จัดตารางอาหารเลยค่ะว่าเช้าจะกินอะไรกลางวันจะกินอะไรอะไรเงี้ยก็คือจัดเอาไว้นะคะแล้วก็เตรียมอาหารที่เราจะกินของที่มีประโยชน์นั้นไว้ เช่นแบบเหมือนเราอยากจะบังคับตัวเองว่าให้เรากินผักทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมผักเอาไว้ คือต้องเตรียมแบบที่คือเป็นการเตรียมความพร้อม คือมันยังไม่ถึงเวลากิน แต่เราจัดเตรียมไว้แล้วว่าเวลาอะไรเราจะกินอะไรนะคะ นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอน หรือถ้าใครนะคะ อยากจะแบบเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ แต่แบบผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมเริ่มสักทีนะคะ เดียแนะนำเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ เขียนแผนธุรกิจไว้ก่อนนะคะ แล้วก็วางเอาไว้ให้เราเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็เขียนเป็นข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เอาไว้นะคะ ว่าไอ้แผนธุรกิจของเราเนี่ยเราจะต้องเริ่มขั้นตอนไหนก่อนนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งสำหรับใครที่แบบเป็นคนที่ไม่ได้แบบผัดวันประกันพรุ่งอยู่แล้วนะคะ เป็นคนมีแบบมีเป้าหมายแน่วแน่ชัดเจน อันนั้นก็คือโชคดีนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เดียอยากจะแบ่งปันในเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งนะคะ เดียก็เลยแบบพยายามที่จะยกตัวอย่างที่แบบให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ข้อที่2นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ เรานะคะจะต้องแบบหารูปนะคะ รูปความสำเร็จนะคะที่เราอยากจะได้คำว่ารูปความสำเร็จก็คือภาพในหัวของเราอะว่าเราอยากจะได้อะไรนะคะในอนาคต หรือภาพความสำเร็จที่แบบเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เช่นแบบบางคนอาจจะแบบชอบรถแบบชอบรถสปอร์ตรถเฟอร์รารี่รถอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะเป็นรูปความสำเร็จนั้นก็คือรูปแบบรถสปอร์ตนั้นว่าถ้าทำธุรกิจบรรลุเป้าหมายจะซื้อรถสปอร์ตคันละ40 ล้านหรืออะไรเงี้ยอันนี้ที่สมมติเล่นๆนะคะ หรืออย่างบางคนนะคะแบบภาพความสำเร็จคืออยากที่จะแบบสร้างอะไรใหญ่โตเป็นอาณาจักรหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือให้มีภาพภาพนั้นนะคะ คืออาจจะไม่ภาพนั้นอาจจะไม่ยังไม่มีจริง แต่ว่าก็อาจจะใช้วิธีการปริ้นนะคะ หรือวาดรูปรูปนั้นขึ้นมาวาดใหญ่ ๆ เลยนะคะ ว่าภาพความสำเร็จของเราคืออะไรคำว่าภาพไม่ใช่คำพูดนะคะ จะต้องเป็นรูปที่ชัดเจนที่เห็นแล้ว มันรู้สึกกระตุ้นให้เราเนี่ยเลิกผัดวันประกันพรุ่ง อย่าลืมนะคะ เป็นภาพนะคะ แล้วก็ใหญ่สีสันสวยงามชัดเจนนะคะ คอยเตือนสติตัวเองนะคะ รับรองนะคะว่าทุกคนนะคะจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครบอกว่าอ้าวฉันไม่มีภาพว่าฉันอยากได้อะไร ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ไปนั่งคิดว่าถ้าเราประสบความสำเร็จ เราจะทำให้พ่อแม่เราภูมิใจ หรือว่าครอบครัวเราภูมิใจก็อาจจะเป็นรูปของครอบครัวก็ได้นะคะ หรือรูปแบบพ่อแม่เรารูปคนที่เรารักที่เราอยากจะทำเพื่อเขาเราอยากจะให้เขามีความสุขก็ได้ มันก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่คอยที่จะเตือนสติเรานะคะ ว่าถ้าเราเลิกผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยใครบ้างที่เรารักจะได้รับประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ข้อที่3นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเรานะคะอยากจะเลิกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะ เรานะคะจะต้องเริ่มขอบคุณตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆคำว่าขอบคุณตัวเองก็คือขอบคุณตัวเองนะไม่ใช่ไปขอบคุณคนอื่นคำว่าขอบคุณตัวเองก็คือเวลาที่เราทำอะไรสำเร็จแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นแบบสมมุตินะคะ เราเนี่ย ตั้งเป้าอะไรไว้ก็ตามนะแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นได้แล้วอะให้เราอะอย่าลืมขอบคุณตัวเองว่าเอ้ยเนี่ยขอบคุณเธอนะที่ขอบคุณตัวเธอนะที่ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้สำเร็จคือบางครั้งอะการขอบคุณตัวเองมันก็คือการให้กำลังใจตัวเองนะคะว่าเอ้ย เราก็ทำได้อะเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วคืออย่ามองข้ามความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะคะ คำว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะคะเดียยกตัวอย่างง่ายๆนะคะแบบเช่นแบบใครที่แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันจะออกกำลังกายแบบด้วยการวิ่งแค่30นาทีอ่ะคือบางครั้งบางคนอาจจะมองว่าแบบมันเล็กน้อยมากแต่จริงๆมันคือความสำเร็จนะถ้าใครไม่เคยวิ่งเลยแล้วอยู่ดีแบบลุกมาวิ่งได้อ่ะตอนเช้าแบบ30นาทีอ่ะให้ขอบคุณตัวเองซะที่แบบเราเป็นคนที่แบบมีวินัยเป็นคนที่รักตัวเองเป็นคนที่มาออกกำลังกาย30นาทีอย่าลืมนะคะข้อที่3นี้สำคัญมากค่ะขอบคุณตัวเองในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราทำสำเร็จในแต่ละวันหรือขอบคุณตัวเองที่เราแบบทำเรื่องอะไรก็ได้นะคะเพื่อตัวของเราเองนะคะดังนั้นนะคะเราต้องอย่าลืมขอบคุณในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราก้าวข้ามผ่านไปนะถ้าเรานะคะอยากจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือเราต้องมีระเบียบมากๆในชีวิตนะคะมีระเบียบในชีวิตหมายความว่าคือเราจะต้องเป๊ะมากเป๊ะกับทุกๆเรื่องนะคะคำว่าเป๊ะกับทุกๆเรื่องมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเป๊ะแต่เรื่องการทำงานนะเราจะต้องเป๊ะในเรื่องแบบการดูแลตัวเองการดูแลสุขภาพนะคะหรือว่าการนอนหรือว่าการแบบใช้ชีวิตหรือว่าการที่แบบเราจะแบบทำอะไรอ่ะ1 2 3 4เราต้องเป๊ะในทุกๆเรื่องนะคะคือหมายความว่าทำไมมันถึงจำเป็นนะคะการที่เรามีระเบียบแล้วก็เป๊ะในทุกๆเรื่องอ่ะมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งแน่นอนเพราะว่า1คือเราขีดเส้นไว้แล้วอะ ว่าเวลาอะไรเรามีระเบียบเรื่องอะไรเวลาอะไรเรามีระเบียบเรื่องอะไรนะคะ ค่อยๆเป๊ะในแต่ละเรื่องเช่นการกินเนี่ยการกินการทานอาหารหรืออะไรก็ตามอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วบางคนก็มองว่าแบบเฮ้ยเราไม่ต้องเป๊ะเรื่องนี้ก็ได้จริงๆมันไม่ใช่ถ้าเราไม่มีระเบียบเรื่องนี้ปุ๊บนะคะหลายๆอย่างอ่ะมันจะบั่นทอนชีวิตของเรานะคะเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบโหแบบทำแต่งานประสบความสำเร็จมากเลยแต่สุดท้ายเราไม่ยอมเป๊ะไม่มีระเบียบเรื่องการแบบดูแลตัวเองนะคะสุดท้ายมันก็จะมาดึงอ่ะก็คือเราอาจจะป่วยหรือไม่สบายพอเราป่วยหรือไม่สบายเราก็จะแบบหดหู่เราก็จะแบบซึมเราก็จะต้องมานอนป่วยอ่ะสุดท้ายการผัดวันประกันพรุ่งมันจึงเกิดขึ้นนะคะเดียถึงบอกว่ามันมีสาเหตุและปัจจัยนะคะที่แบบมันต่อเนื่องกันเยอะแยะไปหมดดังนั้นนะคะอย่าลืมนะคะที่จะมีระเบียบในทุกๆเรื่องนะคะการมีระเบียบเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องแบบ การออกกำลังกายหรือว่ามีระเบียบในเรื่องการแบบที่เราจะทำอะไรอ่ะคือเราแบบจะไม่เละเทะหมายความว่าแบบคือกลางคืนจะนอนก็คือต้องนอนกี่โมงจะตื่นกี่โมงคือเวลาตื่นนอนอะไรเงี้ยคือถ้าเราไม่มีระเบียบก็คือตื่นกี่โมงฉันก็ตื่นคือใช้ชีวิตตามใจตัวเองอะสุดท้ายมันจะเกิดการผัดวันประกันพรุ่งมาแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะข้อนี้สำคัญมากนะคะจะต้องมีระเบียบในทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะข้อต่อมานะคะเรานะคะจะต้องแบบ แบ่งปันสิ่งต่างๆนะคะให้คนอื่นนะคะคือคำว่าแบ่งปันสิ่งต่างๆให้คนอื่นน่ะมันเกี่ยวกับการเลิกผัดวันประกันพรุ่งยังไงนะคะการแบ่งปันสิ่งต่างๆให้คนอื่นน่ะมันทำให้เรารู้ว่าเราแบบไม่ได้มีชีวิตบนโลกนี้อ่ะเพื่อตัวของเราเองคนเดียวคือเรามีชีวิตบนโลกนี้เพื่อเราจะแบบแบ่งปันแล้วก็ให้สิ่งดีกับคนอื่นด้วยเหมือนเราก็ต้องแบบเป็นคนมีน้ำใจด้วยพอเราเป็นคนมีน้ำใจอ่ะพลังเรามันจะเยอะมากเราจะอยากแบบทำอะไรก็ตามที่จะให้ประสบความสำเร็จเพื่อเราจะมีพลังเยอะๆที่จะช่วยคนอื่นเพื่อเราจะมีพลังเยอะๆที่เราจะมี น้ำใจต่างๆให้คนอื่นมีแรงช่วยคนอื่นมีเงินที่จะแบบช่วยคนอื่นเวลาที่เราเจอใครเดือดร้อนเราก็พร้อมช่วยนะคะดังนั้นนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันแล้วก็มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนนะคะคือมันดูแบบโหมันเป็นคำที่สวยหรูมากแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นคำน้ำเน่านะแต่มันเป็นคำอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่เราคิดแต่เรื่องของตัวเองอ่ะ แต่เราไม่ได้คิดถึงภาพใหญ่ไม่ได้คิดถึงแบบสังคมไม่ได้คิดถึงแบบ คนอื่นอ่ะเราก็จะมีเป้าหมายแบบเล็กๆเราก็จะแบบทำอะไรแบบเล็กๆคนเดียวอะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดถึงคนอื่นเราคิดถึงสังคมเราคิดว่าเราอยากจะช่วยคนอื่นที่เดือดร้อนได้ถ้าเราแบบมีกำลังอะการผัดวันประกันพรุ่งมันจะหายไปทำไมการผัดวันประกันพรุ่งมันหายไปเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้อยากจะทำเพื่อแค่ตัวเราเองเพราะถ้าเราอยากทำแค่ตัวเราเองเราก็อาจจะแบบทำนิดนึงอะเราก็สบายแล้วนึกออกไหมแต่ถ้าเราอยากจะทำเพื่อคนอื่นด้วยคือเราต้องมีพลังที่เยอะเราต้องมีอะไรที่เยอะมากเราถึงจะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้นะคะ
เคล็ดลับง่ายๆที่เราอยากจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งยังไม่จบนะคะ มาฟังกันต่อในคลิปหน้านะคะทุกคน